สวัสดีครับผมอาจารย์นุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับคลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีสิงห์การทำนายดวงในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงในช่วงของครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคมโดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเองนะครับ สำหรับขั้นตอนในการสับไพ่การเลือกไพ่นั้นจริงๆแล้วผมได้ทำเสร็จสมบูรณ์นะครับเพียงแต่ว่าในคลิปนั้นผมจะตัดออกไปเพื่อให้คลิปมันสั้นแล้วก็กระชับมากที่สุดนั่นเองเพื่อที่ทุกท่านเองนั้นจะไม่ได้เสียเวลามากนักนั่นเองนะครับเป็นยังไงบ้างครับชาวราศีสิงห์หลังจากที่ได้หยุดยาวไปเฉลิมฉลองในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันมาคราวนี้เดี๋ยวเราก็มาเริ่มต้นการทำงานมาสะสางปัญหาเรื่องการงานกันต่อไปนะครับขอส่งกำลังใจให้กับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ทุกท่านครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center กันเลยไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ Knight of Pentacles หรือว่าไพ่อัศวินถือเหรียญถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงของปลายเดือนมกราคมนั้น จะมีโครงการหรือว่าจะมีโอกาสได้ใช้เงินก้อนใหญ่นั่นเองเช่นบางท่านนั้นอาจจะมีโครงการในการที่จะเอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจกิจการของตัวเองเพราะว่าไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนั้นก็หมายความว่าชาวราศีสิงห์หลายๆท่านนั้นจะได้เอาเงินไปลงทุนไปทำธุรกิจกิจการของตัวเอง ท่านใดนะครับผมที่จะมีการไปกู้ยืมเงินจากคนที่รู้จักหรือแม้กระทั่งทำเรื่องในการกู้ยืมเงินจากทางสถาบันการเงินต่างๆนั้นก็จะได้รับความช่วยเหลือได้รับการอนุมัตินั่นเองนะครับท่านใดที่จะขอสินเชื่อรถขอสินเชื่อบ้านถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะได้รับการอนุมัติอย่างแน่นอนนั่นเองไพ่ใบนี้เนี่ยหมายความว่าตัวท่านเองนั้นถ้าจะเอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจกิจการต่างๆก็จะมีผลกำไรมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่กลับเข้ามาการค้าการขายถ้ามาถึงในช่วงของปลายเดือนมกราคมนั้นถือว่าค้าขายดีทำมาค้าขึ้นนั่นเองนะครับ ท่านใดนะครับผมถ้ามีไพ่ใบนี้ถ้าลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญต่างๆ ปลายเดือนมกราคมนั้นเป็นช่วงโอกาสทองของชาวราศีสิงห์เลยนะครับที่จะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่เครดิตทางการเงินของท่านนั้นค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นในรอบหนึ่งปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้งสองครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนั่นเองช่วงนี้มีการเปลี่ยนศักราชใหม่แน่นอนนะครับดวงชะตาของคนเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันหลายๆท่านอยากจะทราบว่าเอ๊ะดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยเป็นอย่างไรเนาะปีที่ผ่านมาทราบกันแล้วล่ะว่ามันแย่จริงๆนะครับอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุรีบติดต่อมาทางไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลยประสบการณ์ในการดูดวงของผมนั้นดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วก็ได้มีโอกาสดูดวงชะตาให้กับผู้คนมาหลายพันคนจึงมีความเข้าใจในศาสตร์นี้อย่างถ่องแท้อย่าลืมนะครับสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุรีบติดต่อมาทางไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้โดยด่วนเลยนะครับ ตัวท่านเองนั้นมีไพ่ใบนี้ดีมากเลยนี่คือไพ่ The Sun ไพ่ The Sun ที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่ The Sun นั้นถือว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณด้านดีด้านบวกดีมากๆนะฮะสำหรับคนที่หยิบได้ไพ่ใบนี้แล้วชาวราศีสิงห์มีไพ่ใบนี้ปรากฏอยู่ก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภด้านการงานด้านการเงินด้านชื่อเสียงด้วยนะครับหรือจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่หรือได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันไพ่ใบนี้เรียกได้ว่าเป็นไพ่ที่ครอบจักรวาลจริงๆตั้งแต่เรื่องของสุขภาพร่างกายเลยนะครับชาวราศีสิงห์ท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ค่อยสบายพอเข้ามาสู่ในช่วงของปลายเดือนมกราคมนั้นอาการต่างๆมันจะทุเลาเบาลงและไม่นานร่างกายของท่านก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมส่วนท่านใดที่มีความเครียดเครียดเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องการงานเรื่องอะไรก็ตามแต่นะครับพอเข้ามาสู่ในช่วงของปลายเดือนมกราคมนั้นมันจะมีทางออกมีทางแก้ไขนะครับจิตใจของท่านก็จะโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้นตัวท่านเองนั้นจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการลงทุนการค้าการขายในช่วงนี้มันจะดีขึ้นมากๆท่านใดที่คิดจะลงทุนเอาเป็นว่าในช่วงของปลายเดือนมกราคมนี้สำหรับชาวราศีสิงห์แล้วก็ดีแน่นอนนั่นเองนะครับไพ่ The Sun นั้นมันยังตีความหมายได้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับเช่นบางท่านบางคนนี่นะครับผม ไป ลงการเมืองอย่างนี้เป็นต้นก็หมายความว่าจะได้รับการคัดเลือกแน่นอนนะครับคนที่ได้รับชัยชนะนั้นก็จะมีชื่อเสียงผู้คนก็จะแสดงความยินดีเยอะแยะมากมายคนที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาทำงานออกมาดีจนได้รับคำชื่นชมอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับคนที่ได้ไพ่ The Sun เนี่ยมันยังหมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่อันดับแรกเลยสำหรับไพ่แห่งโชคลาภของคนที่จะถูกหวยก็คือไพ่หนึ่งเหรียญอันดับที่สองก็คือไพ่ The Sun ฉะนั้นตัวท่านเองมีโอกาสที่จะมีลูกฟลุกมีโอกาสที่จะมีโชคลาภพูดง่ายๆก็คือว่าถ้ามีไพ่ The Sun แล้วแล้วก็ดวงของท่านนั้น ปังมากๆนั่นเองนะครับชาวราศีสิงห์ครับการงานอีกด้านหนึ่งที่จะดีสำหรับชาวราศีสิงห์ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้านี่คือไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์แล้วก็ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่เจ็ดถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดไพ่สองใบเนี่ยถ้าเป็นธุรกิจการงานมันจะคล้ายๆกันอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงจะดีพวกแฟชั่นกระเป๋ารองเท้ารวมไปถึงพวกเครื่องประดับทั้งหลายนะครับทั้งของจริงของเลียนแบบอะไรพวกนี้จะโป๊ะปังมากๆถ้าหากว่าตัวท่านเองทำธุรกิจการงานด้านนี้นะครับชาวราศีสิงห์ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดนี่คือไพ่สามไม้เท้าไพ่สามไม้เท้าก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆเช่นบางท่านนั้นเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขามายาวนานมีโอกาสที่จะลงทุนมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองหรือว่าอยู่ที่ทำงานก็จริงนะครับแต่จะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับบางท่านนั้นจะเปลี่ยนที่ทำงานได้เริ่มงานใหม่มันจะเกิดขึ้นในช่วงของปลายเดือนมกราคมไพ่สามไม้เท้าก็ยังหมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับและไพ่ใบนี้งานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้ความคิดไอเดียในการ create งานต่างๆนั้น จะออกมาดีมากๆเลยนะครับส่วนท่านใดที่ทางบ้านนั้นมีธุรกิจกิจการอยู่แล้วสำหรับไพ่สามไม้เท้าก็หมายความว่าจะมีโอกาสได้ไปสานต่อธุรกิจของทางบ้านนะฮะอย่างนี้เป็นต้น ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนะครับก็คือไพ่ Page of Cups หรือว่าไพ่เด็กถือถ้วย ท่านใดนะครับผมที่มีลูกนะฮะหรือว่ามีลูกน้องทีมงานไพ่ใบนี้นะหมายความว่าบุตรบริวารดีซื่อสัตย์ไว้ใจได้อยู่กับท่านนานอย่างนี้เป็นต้นลูกๆก็หมายความว่าลูกๆนั้นก็คือไม่ได้สร้างปัญหาความเดือดเนื้อร้อนใจอะไรให้กับพ่อแม่ และอีกอย่างหนึ่งถ้าพ่อแม่นั้นอายุมากแล้วลูกๆนั้น เรียนจบแล้วนะครับมีงานทำมีครอบครัวแล้วเขาก็ยังเป็นห่วงเป็นใยพ่อแม่ไม่ทิ้งไม่ขว้างเมื่อยามแก่เฒ่าลูกเต้าดูแล ท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการต่างๆนะครับผมถ้าประกาศรับสมัครลูกน้องทีมงานก็หมายความว่า หนึ่งจะได้คนที่มีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตน สองจะได้คนที่มีความซื่อสัตย์ไว้ใจได้อยู่กับท่านนานงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการ ให้บริการอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมถ้ามีไพ่ใบนี้จะดีเช่นบางท่านนั้นอยากจะได้พนักงานเสิร์ฟพนักงานดูแลร้านอาหารต่างๆแบบนี้ก็คือจะได้คนที่ เป็นคนดีมีสัมมาคารวะอยู่กับท่านนานอย่างนี้เป็นต้นและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าตัวท่านเองนั้นอยากจะได้คนที่มาดูแลเป็นพี่เลี้ยงเด็กมาดูแลคนสูงอายุในครอบครัวก็จะได้คนที่ดีจิตใจดีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่ The Star ไพ่แห่งความหวังนั่นเองไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นหมดเคราะห์หมดโศกแล้วล่ะนะครับชาวราศีสิงห์ต่อไปนี้อะไรดีๆมันจะเริ่มเข้ามาดวงชะตาของท่านถ้ามีไพ่ใบนี้มันคล้ายๆกับว่าดวงชะตาฟ้าหลังฝนนั่นเองยิ่งถ้าทุกท่านเองนั้นมีไพ่ The Sun มาด้วยก็หมายความว่ามันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนในช่วงของปลายเดือนมกราคมไพ่ The Star เนี่ยมันจะส่งผลด้านดีด้านบวก ต่อธุรกิจการงานของชาวราศีสิงห์อีกด้านหนึ่งคนที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างหรือว่าขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างอิฐหินปูนทรายพวกเหล็กก่อสร้างทั้งหลายหรือไม่คนที่ได้ไพ่ The Star ก็หมายความว่า คนที่เป็นช่างเฟอร์นิเจอร์คนที่ขายเฟอร์นิเจอร์จะขายดีคนที่รับจัดตกแต่งนะฮะหรือว่ารับตัดหญ้าตัดแต่งกิ่งต้นไม้หรือว่าขายต้นไม้นะฮะสำหรับไพ่ The Star นั้นก็จะดีโดดเด่นมากๆเลยนะครับจะมีลูกค้ามาอุดหนุนเยอะมากๆในช่วงของปลายเดือนมกราคมอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้ามีไพ่ The Star ก็หมายความว่า ชาวราศีสิงห์นั้นอาจจะได้เอาช่างมาซ่อมบ้าน มาต่อเติมบ้านมา renovate บ้านมาสร้างบ้านใหม่อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับหรืออาจจะมีการซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าบ้านหรืออาจจะให้คนมาตัดแต่งกิ่งต้นไม้มาตัดหญ้าปรับภูมิทัศน์บริเวณบ้านอย่างนี้ก็ได้ถ้ามีไพ่ The Star นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ King of Swords ก็คือ ไพ่เกี่ยวกับการงานที่ดี ดวงการงานจะได้เป็นใหญ่เป็นโตผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะแต่งตั้งให้ตัวท่านเองนั้นได้ขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นมีอำนาจมากยิ่งขึ้น ตัวท่านเองนั้นจะเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ชาวราศีสิงห์นั้นเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะ คนที่ได้ไพ่ใบนี้เจ้าระเบียบทุกอย่างต้องเป๊ะอย่างนี้เป็นต้น และเป็นคนที่ปากร้ายใจดี ชาวราศีสิงห์นั้นไม่อ้อมค้อมนะฮะพูดตรงผงผางขวานผ่าซากใจนักเลงนะครับ แต่ลึกๆในใจแล้วเป็นคนที่มีจิตใจดี เพียงแต่ว่าตัวท่านเองเนี่ยนะครับบางทีได้เป็นใหญ่เป็นโตเนี่ยอาจจะลืมตัวอยู่นะ ชาวราศีสิงห์นี่นะครับ คือลูกน้องบริวารเข้าหาได้ยากอย่างนี้เป็นต้น มันจึงเกิดช่องว่างนะครับผมเกิดแกลบตรงนี้ มันจะทำให้ลูกน้องแล้วก็ทีมงานนี้นะครับคล้ายๆกับว่าตัวเขาเองนี่นะครับเอาไปนินทาตัวท่านอย่างนั้นอย่างนี้นั่นเองนะครับแต่สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่นั้นดีมากเลยนะฮะไพ่ King of Swords ยังตีความหมายได้ว่าชาวราศีสิงห์นั้นมีโอกาสที่จะได้ปรับตำแหน่ง มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง อย่างนี้ก็ได้มันจะเกิดขึ้นในช่วงของปลายเดือนมกราคมนั่นเองนะครับ แต่มันมีไพ่ใบหนึ่งที่ชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวัง เพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ใบนี้ก็คือไพ่แปดดาบ ไพ่แปดดาบคือเครียด มีเรื่องคิดเครียดค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงนี้ดีที่ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่เดอะซันก็หมายความว่ามันจะเครียดไม่นานสักพักหนึ่งนะฮะชาวราศีสิงห์รอสักพักหนึ่งมันจะมีทางออกมีทางแก้ไขของมัน ถ้าพูดตามภาษาอีสานก็เรียกได้ว่าซวงวะซวงวะ <laughs> ก็หมายความว่ามันเหมือนกับว่าโล่งใจนั่นเองนะครับจากที่เมื่อวานจากที่วันก่อนนั้นมันเครียดมากๆอย่างนี้เป็นต้น มันจะมีทางออกมีทางแก้ไขของมันเอง พยายามอยู่กับปัจจุบัน อดีตมันผ่านไปแล้วบางทีคนเรานี่เครียด เครียดเพราะอดีตนั่นเองนะครับผมบางทีเคยเจ็บช้ำน้ำใจ บางทีเคยมีปัญหาอะไรมันเกิดขึ้น เก็บมาคิดมาคิดมันก็เครียดนั่นเองนะครับ แล้วก็บางท่านนั้นไปเครียดถึงอนาคต คิดว่าอนาคตเราจะอยู่ยังไงเนาะกับภาวะอย่างนี้นี่นะครับ ให้อยู่กับปัจจุบัน อดีตเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้ อนาคตก็ยังมาไม่ถึงอย่าไปพะวงมากนัก ให้อยู่กับปัจจุบันและทำวันนี้ให้ดีที่สุด ต้องรู้จักปล่อยวาง และจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ชาวราศีสิงห์ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีสิงห์กันบ้างว่า ดวงการเงินของท่านในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนั้น จะเป็นอย่างไรบ้างครับ ผมเกริ่นไปหน่อยๆแล้วล่ะในช่วงต้นคลิปว่าไพ่เจ็ดเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปก็หมายความว่าดวงการเงินของท่านนั้น จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น เครดิตทางการเงินต่างๆนั้นจะดีขึ้น บางท่านนั้นเงินที่สั่งสมมาจะมีโอกาสเอาไปลงทุนทำธุรกิจกิจการของตัวเอง เป็นความฝันสูงสุดของมนุษย์เราอยู่แล้วล่ะนะครับ ไม่อยากจะเป็นลูกน้องลูกจ้างเขาจนวันตายหรอก อยากจะมีธุรกิจกิจการของตัวเอง จะสมปรารถนานั่นเองนะครับผม ตัวท่านเองนั้นจะได้ทำอะไรใหม่ๆ จะได้เริ่มอะไรใหม่ๆ ในช่วงของปลายเดือนมกราคม จะมีโอกาสได้ผลกำไรนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งขอพูดถึงอีกครั้งหนึ่งก็คือไพ่ Knight of Pentacles หรือว่าไพ่อัศวินถือเหรียญ ชาวราศีสิงห์มีโครงการนะครับที่จะต้องใช้เงินก้อนใหญ่ในช่วงของปลายเดือนมกราคมแต่จะหามาจนได้ จะหามาจนได้นะครับผมบางท่านนั้นจะไปหยิบยืมใครก็จะได้รับความช่วยเหลือทำเรื่องกู้ยืมเงินจากทางสถาบันการเงินก็หมายความว่าจะได้รับการอนุมัติขอสินเชื่อรถขอสินเชื่อบ้านก็จะได้รับการอนุมัติไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าสิ่งที่ตัวท่านเองนั้นจะลงทุนจะมีโอกาสได้ผลกำไรคนที่ทำมาค้าขายก็หมายความว่าจะขายดีขึ้นจะได้ผลกำไรและที่สำคัญก็คือว่าคนที่ลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญโป๊ะปังมากๆจะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่เข้ามายิ่งตัวท่านเองนั้นมีไพ่เดอะซันเนี่ยมันจะมีโชคมีลาภมีลูกฟลุกไพ่ใบนี้นอกจากจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่มันอาจจะมีโชคลาภมีลูกฟลุกในการลงทุนมาถูกที่ถูกจังหวะโป๊ะปังมากๆมีเงินก้อนใหญ่มีโชคมีลาภครั้งใหญ่นั่นเองชาวราศีสิงห์ครับคราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับ ความรักของผู้ที่เกิดราศีสิงห์กันบ้างว่าดวงความรักของท่าน ในช่วงระหว่างวันที่สิบหกไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ชาวราศีสิงห์ตัวท่านเองนั้นมีไพ่เดอะซันไพ่ใบนี้อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นว่า ครอบจักรวาลรอบด้านจริงๆแม้กระทั่งเรื่องของความรักนั่นเองนะครับ คนที่ได้ไพ่ใบนี้คนรักคู่รักของท่านที่จะเข้ามาหนึ่งจะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีสองจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงและสามจะเป็นคนที่มีฐานะดีพึ่งพาอาศัยได้นั่นเองนะครับชาวราศีสิงห์นั้นตัวท่านเองมีไพ่เจ็ดถ้วยก็หมายความว่ามีเสน่ห์มากๆมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากๆชาวราศีสิงห์บางท่านถ้ามีไพ่ใบนี้คือคบหลายคนไม่ได้คบคนเดียวแน่นอนนะครับผมนะฮะ ตัวท่านเองไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงถ้ามีไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยคือค่อนข้างเจ้าชู้มีเสน่ห์เจ้าชู้ไก่แจ้เป็นนางแมวยั่วสวาทแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับให้ระมัดระวังด้วยส่วนไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์คุณผู้ชายที่เกิดราศีสิงห์นั้นมีโอกาสนะครับไปติดต่องานไปเจอคนนั้นคนนี้คุยถูกคอถูกใจแลกเบอร์แลกไลน์คุยกันแบบลับๆคบกันแบบลับๆเป็นกิ๊กเป็นกั๊กเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยนะครับมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นในช่วงของปลายเดือนมกราคมคุณผู้หญิงที่เกิดราศีสิงห์ถ้ามีไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์อีกความหมายหนึ่งของไพ่ใบนี้คือไพ่ดวงเมียน้อยถ้ามีคนมารักมาชอบมาจีบคบได้นะครับค่อยๆศึกษาดูใจกันไปไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบเร่งเพราะว่าบางทีผู้ชายคนนี้นี่นะครับเขาอาจจะไม่บอกความจริงกับท่านก็หมายความว่าเขาอาจจะมีครอบครัวมีลูกมีเต้าอยู่แล้วระวังไว้ด้วยนะครับว่าจะตกเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของเขาโดยไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีสิงห์เป็นดวงชะตาที่ครอบคลุมในช่วงระหว่างวันที่สิบหกไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านั่นเองครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีสิงห์ทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ